ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ จากตอนที่แล้วพราหมณ์เกวัตได้กราบทูลแผนการที่จะบุกยึดแว่นแคว้นทั้งหมด ให้พระเจ้าจุลนีทรงทราบ ด้วยความมั่นใจว่า คงไม่มีใครล่วงรู้ความลับของตนแน่ แต่ที่จริง มิได้เป็นเช่นนั้น เพราะได้มีนกแขกเต้าแสนรู้นามว่ามาธุระ จากมิถิลานคร ดักซุ่มแอบฟังอยู่ก่อนแล้ว เมื่อพราหมณ์เกวัตกราบทูลแผนการจบลง มันก็โผลงจับกิ่งสาละ ที่อยู่เหนือศีรษะ พลางถ่ายคูดรดลงบนศีรษะของเกวัต จากนั้นก็บินไปส่งเสียงร้องไปว่า ความลับของท่านทั้งสองน่ะเรารู้หมดแล้ว อีกหน่อยคนเขาก็จะรู้กันทั่ว แล้วมันก็รีบบินกลับมิถิลานคร ด้วยกำลังเร็วดุจลมพัด เจ้ามาธุระเมื่อกลับมาถึงเรือนของมโหสถบัณฑิตแล้ว ก็ลงจับบนบ่าของมโหสถทันที เป็นสัญญาณหมายให้รู้ว่า ครั้งนี้น่ะเป็นความลับสุดยอด มโหสถบัณฑิต เห็นกิริยาของสุวโปดกแล้วก็รู้ว่า นี้น่ะเป็นความลับสำคัญ จึงพาสุวโปดก ขึ้นไปยังเรือนชั้นบน แล้วเอ่ยถามว่า เจ้าน่ะได้ทราบข่าวสำคัญอะไรมาอย่างนั้นหรือ สุวโปดก จึงได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระราชอุทยานกรุงปัญจาละ ให้มโหสถฟังตั้งแต่ต้นจนจบ มโหสถได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวชมสุวโปดกว่า พ่อได้ทำกิจ สมกับหน้าที่แล้ว จากนั้นก็ประคองสุวโปดก ด้วยมือทั้งสอง แล้วจึงค่อยๆใส่เข้าไปในกรงทองคำ ซึ่งปูลาดด้วยผ้าเนื้อละเอียดที่อ่อนนุ่ม เมื่อทราบแผนการของพราหมณ์เกวัตทั้งหมดแล้ว มโหสถบัณฑิต ก็มิได้นิ่งนอนใจ รีบตระเตรียมเสบียงอาหาร สะสมไว้ในยุ้งฉางจนเพียงพอแก่ความต้องการ ทั้งระดมกำลังไพร่พล ทำการป้องกันอารักขาพระนครในทุกๆด้าน ซึ่งหากว่ากองทัพของพระเจ้าจุลนี บุกเข้ามาประชิดวิเทหรัฐจริงๆ มิถิลานคร ก็พร้อมที่จะต้านทานกองกำลังของปัญจาลนคร อย่างไม่ครั่นคร้าม ในขณะเดียวกัน พระเจ้าจุลนี ก็ทรงเร่งเคลื่อนขบวนทัพใหญ่ ประกอบด้วยพลช้าง พลม้า พลรบ และพลราบ ออกจากกรุงปัญจาละ โดยมีพระองค์ทรงเป็นจอมทัพ พราหมณ์เกวัต เป็นที่ปรึกษาการรบ พระอนุชาทรงพระนามว่า ติขินะราชกุมาร เป็นเสนาธิการ พร้อมด้วยเหล่าแม่ทัพในกองอีกมากมาย แล้วเหตุการณ์ทุกอย่าง ก็เป็นไปตามแผนที่เกวัตคาดไว้ กองทัพปัญจาลนครนั้น ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เหนือกว่ากองทัพใดๆไม่ช้านานเท่าใด ก็สามารถเข้ายึดแว่นแคว้นต่างๆได้อย่างง่ายดาย โดยทยอยยึดไปเรื่อยๆทีละเมืองทีละเมือง โดยมีพราหมณ์เกวัตเป็นทูตเจรจา ให้พระราชาเหล่านั้น ยินยอมแต่โดยดี เมื่อยึดเมืองเหล่านั้นมาได้แล้ว ก็คุมตัวพระราชาผู้ครองนครนั้นๆไว้ แล้วนำมาเฝ้าถวายความภักดี แด่พระเจ้าจุลนี เสร็จแล้ว ก็ทำการหนุนกองทัพใหญ่ โดยรวมกองทัพย่อยที่ยึดมาได้เข้าด้วยกัน แล้วก็เคลื่อนกองทัพไปล้อมเมืองอื่นๆต่อไป พระเจ้าจุลนี ทรงปิติโสมนัสเป็นกำลัง ที่พระองค์สามารถครอบครองราชสมบัติในแต่ละเมืองได้สำเร็จ โดยที่ไม่มีผู้ใดต้านทานกองทัพของปัญจาลนครได้เลย จะเหลือก็แต่เพียงราชสมบัติของพระเจ้าวิเทหราช แห่งมิถิลานครเท่านั้น ที่พระองค์ยังมิอาจครอบครองได้ เนื่องด้วยเพราะพราหมณ์เกวัต เกรงในปัญญาบารมีของมโหสถบัณฑิต เหล่าทูตทหารผู้สืบราชการลับ ที่มโหสถส่งไปประจำยังแคว้นต่างๆ ก็รายงานความเคลื่อนไหวของกองทัพพระเจ้าจุลนี ส่งข่าวให้มโหสถบัณฑิตได้ทราบเป็นระยะระยะ ท่านมโหสถบัณฑิต ขอได้โปรดทราบว่า บัดนี้พระเจ้าจุลนีพรหมทัต ผู้ครองปัญจาลนคร ได้ยกกองทัพเข้ายึดแคว้นต่างๆไว้ได้เป็นอันมากแล้ว ขอท่านมโหสถบัณฑิต จงอย่าได้ประมาท เพราะในอีกไม่ช้าเนี่ย พระเจ้าจุลนี ก็จะยกทัพมาประชิดกรุงมิถิลานครเป็นแน่ ฝ่ายมโหสถบัณฑิต เมื่อได้รับข่าวจากทูตทหารเหล่านั้น จึงส่งข่าวต่อไปว่า ขอท่านทั้งหลาย อย่าได้วิตกกังวลไปเลย บัดนี้ เราได้เตรียมการป้องกันพระนครไว้แล้วด้วยความไม่ประมาท ว่าแต่พวกท่าน เมื่อจะทำการใดๆ ก็จงระแวดระวังให้ดี อย่าให้ถูกจับได้ และจงอย่าประมาทเป็นเหตุให้เสียการ พระเจ้าจุลนีพรหมทัต ทรงแผ่พระราชอำนาจไป ตลอดสกลชมพูทวีป ใช้เวลาอยู่นานถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนและเจ็ดวัน ในที่สุด พระองค์ก็สามารถรวบรวมราชสมบัติในนครเหล่านั้นไว้ได้ทั้งหมด เว้นแต่มิถิลานครเท่านั้น ที่พระองค์ยังมิได้ญาตราทัพเข้าไปยึดครอง เนื่องด้วยพราหมณ์เกวัต ทราบถึงการป้องกันอย่างแข็งแรงของมิถิลานคร ทั้งกริ่งเกรงในความฉลาดสามารถ ของมโหสถบัณฑิต ลำดับนั้น พระเจ้าจุลนี จึงทรงปรึกษากับพราหมณ์เกวัตว่า ท่านอาจารย์ เรายึดเมืองต่างๆมาได้แล้ว ยังเหลือแต่มิถิลานครเท่านั้น บัดนี้หากเราตัดสินใจ ที่จะยกกองทัพ ไปยึดมิถิลานคร ท่านจะเห็นอย่างไร ท่านใดนั้น พราหมณ์เกวัตก็รีบทูลคัดค้านว่า ข้าแต่มหาราชเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดทรงพิจารณาให้ถี่ถ้วนก่อนเถิด การที่จะยกกองทัพไปตีมิถิลานครนั้น เห็นจะหนักอยู่พระพุทธเจ้าค่ะ เพราะในมิถิลานคร มีมโหสถบัณฑิต เป็นผู้สำเร็จราชการประจำราชสำนัก ของพระเจ้าวิเทหราช ไม่ว่าใครเนี่ยต่างก็ทราบดีว่า มโหสถบัณฑิตนั้น เป็นผู้รอบรู้ ฉลาดในอุบาย ยากจะหาผู้ใดเทียบได้ อีกประการหนึ่ง ราชสมบัติในมิถิลานครนั้น จะมีมากสักเท่าใดกัน ถึงอย่างไรเนี่ยก็คงมิอาจเทียบได้กับราชสมบัติ ที่พระองค์ทรงยึดมาได้ หากว่าพระองค์จะต้องรบในครั้งนี้ ก็จะเป็นการรบครั้งใหญ่ เห็นทีจะต้องสูญเสียกำลังไปเป็นอันมาก แม้จะได้ราชสมบัติ ในกรุงมิถิลานครมาอีกเนี่ย ก็ดูจะไม่คุ้มกัน ฉะนั้น ข้าพระองค์จึงเห็นด้วยเกล้าว่า บัดนี้ถึงเวลาแล้ว ที่พระองค์ควรจะยกทัพกลับปัญจาลนครพระเจ้าค่ะ การกราบทูลแด่พระเจ้าจุลนี เพื่อให้ทรงถอยทัพอันยิ่งใหญ่ ที่กำลังพุ่งไปข้างหน้าอย่างฮึกเหิม เนื่องจากได้รับชัยชนะมาโดยตลอดนั้น ทำให้พระเจ้าจุลนีทรงลำบากพระทัย เห็นทีว่าพระองค์ คงจะยอมรับคำเตือนไม่ได้ และหากว่าพระองค์ทรงตัดสินพระทัย ที่จะรบกับมิถิลานครจริงๆมโหสถ คงต้องพบกับความลำบากเป็นอันมาก เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป